DJI Go Gadgets สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับตัว DJI Mavic Pro นะครับผมตัวนี้นะอาการเสียนะครับ ลูกค้าบินตกมานะครับผมทำให้ตัวบอร์ดโดรนเนี่ยมีปัญหานะครับ ตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนบอร์ดตัวโดรนให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเปลี่ยนเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลอง test บินกันครับผม
สามารถกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ บินได้นิ่งๆนะครับก้มเงยกล้องได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสถานะหน้าจอนะครับ สถานะหน้าจอนะครับ overall status ไม่มีการแจ้งเตือนนะครับผม กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมนิ่งๆเลย
โอเคครับผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจซ่อมโดรนนะครับ มาที่ร้านเราได้เลยนะครับผม ร้าน DJI Go Gadgets นะครับ อยู่ที่ห้าง Central Festival Eastville นะครับ หรือว่าเซ็นทรัลเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ